สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ช่อง MAMAMOO TH SUB มาแปลก เพราะว่าวันนี้เราไม่ได้มาทำซับ แต่เราจะมาวิเคราะห์ MV เพลง MARIA ของฮาวาซา บวกกับ teaser ตัวใหม่ที่ทางช่อง MAMAMOO Official เนี่ยได้ปล่อยออกมาเนื่องในโอกาสที่ฮาวาซากำลังจะคัมแบ็ก โดยในคลิปนี้เนี่ยเราจะไม่วิเคราะห์ในเชิงที่ว่าฉากนี้ได้ reference มาจากหนังเรื่องอะไร ได้ reference มาจากเรื่องราวในประวัติศาสตร์ของควีนประเทศนู้นประเทศนี้นะ เพราะว่ามีคนเคยวิเคราะห์แนวนั้นมาแล้วตั้งแต่ตอนที่ MV ออกเมื่อปีที่แล้ว เพราะฉะนั้นเราจะวิเคราะห์เฉพาะสิ่งที่ผู้กำกับเนี่ยใส่มาให้เราดูได้เราเห็นเป็นภาพอย่างเดียวใน MV โดยที่จะตัดส่วนที่เป็น performance ออกเพราะว่าเนาะฉาก performance ฉากเต้นมันก็ไม่ได้มีเรื่องราวอะไร เราก็จะวิเคราะห์เฉพาะฉากที่มันมีเรื่องราว โดยเราสามารถเห็นได้ว่า MV MARIA เนี่ยมีเส้นเรื่องหลายเส้น ซึ่งจะเป็นเรื่องราวของมาเรียในสองเส้นเรื่องเป็นอย่างต่ำ โดยเรื่องราวของมาเรียทุกเส้นเรื่องเนี่ยเริ่มเหมือนกันก็คือมาเรียเป็นเซเลบที่มีชื่อเสียง แต่โดนคอมเมนต์ลบๆมากมาย จนในที่สุดก็ทนไม่ไหว mental breakdown แล้วก็เข้าโรงพยาบาลจิตเวชไป จากนั้นมีอยู่คืนหนึ่งมาเรียก็หลุดออกมาได้ คือจากภาพเนี่ยดูเหมือนกับว่าน่าจะหลบหนีออกมามากกว่า โดยก่อนที่จะออกมาเนี่ยก็ได้คว้ามงกุฎมาสวม ซึ่งมงกุฎน่ะมันก็เป็นสัญลักษณ์แทนเกียรติยศ อำนาจ หรือว่าง่ายๆก็คือเป็นควีนของสังคม แต่อย่าลืมว่ามงกุฎใน MV นี้ทำมาจากตะปู ซึ่งถ้าอยากยืนอยู่ในจุดนั้น คนที่ใส่ก็ต้องทนความเจ็บปวดที่โดนตะปูเหล่านั้นทิ่มแทงด้วยเช่นกัน หลังจากนั้นมาเรียกลับมานั่งอยู่ในห้องตัวเองมืดๆพร้อมกรรไกร ซึ่งเราคิดว่าฉากนี้เนี่ยแหละคือทางแยกของเส้นเรื่องต่างๆ เส้นเรื่องที่หนึ่งมาเรียที่มีผมดำ มาเรียไม่ยอมปล่อยวางมงกุฎ เปรียบเหมือนพยายามเป็นคนที่น่ายอมรับของสังคมต่อไป จนในที่สุดตัวเองก็ทนไม่ไหวและตัดสินใจจบชีวิตตัวเองลง เหมือนในฉากเปิดของ MV ที่ขนาดข้างศพก็ยังมีมงกุฎวางอยู่ มีนักข่าวรุมล้อมมากมายเพื่อถ่ายรูปเอาไปเขียนข่าว แต่ในงานศพกลับไม่มีใครมาส่งวิญญาณมาเรียเลยสักคนเดียว และเส้นเรื่องที่สองขอเรียกว่ามาเรียผมแดง ก็คือมาเรียเนี่ยตัดสินใจทำเป็นเลิกแคร์สังคม อยากเห็นน้ำตาฉันเหรอ นี่ไง เอาไปสิ แต่ว่ามันไม่ใช่การเลิกแคร์สังคมจริงๆ มันคือการประชดสังคมมากกว่า แบบด่ามาเลย ทิ่มแทงฉันมาเลย อย่างในฉากเนี้ยก็จะเห็นว่ามาเรียควักหัวใจตัวเองมาเสิร์ฟให้พวก hater ด้วยซ้ำ ซึ่งมันก็ไม่ใช่วิธีทางแก้ปัญหาที่ดีเลย จุดที่น่าสังเกตก็คือในชีวิตจริงมาเรียหรือว่าฮาวาซาเนี่ยก็คือเจอเรื่องราวแบบนี้เหมือนกัน โดนคอมเมนต์แย่ๆ โดน hater เกลียดมากมาย แต่ทำไมฮาวาซายังสามารถยืนอยู่เป็น queen ของ เคป๊อปได้เหมือนในปัจจุบัน ก็เพราะว่าเรามีเส้นเรื่องที่สาม หลังจากจบเพลงเหมือน feeling เหมือน end credit มาเรียนั่งคิดไตร่ตรองอยู่ในห้องเหมือนเดิม ชุดเดิม แต่ว่าสิ่งที่แตกต่างออกไปก็คือ MAMAMOO เปิดประตูเข้ามา ว่าง่ายๆก็คือมาเรียในชีวิตจริงหรือว่าฮาวาซานั้นมี social support ที่ดี ไม่ได้โดดเดี่ยวเหมือนมาเรียในสองกรณีแรกนั่นเอง การวิเคราะห์ที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยได้ใช้ฉากใน MV เกือบทั้งหมดแล้ว ยกเว้นสองฉากที่เรายังหาความเชื่อมโยงไม่ได้ ก็คือ หนึ่ง มาเรียผมแดงในอ่างอาบน้ำที่มีน้ำนมและกลีบกุหลาบลอยอยู่ และ สอง มาเรียผมแดงที่ถูกถ่ายจากใต้น้ำ ซึ่งสองฉากนี้ถ้าสังเกตดีๆ มาเรียผมแดงใส่ชุดเดียวกันอยู่ ทีนี้ก็มาถึง teaser ตัวใหม่ที่ทางค่าย อาร์ บี ดับเบิลยู ได้ปล่อยออกมาเมื่อวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันยี่สิบเอ็ด ได้ขยายความในฉากที่มาเรียผมแดงอยู่ใต้น้ำว่าสิ่งที่มาเรียคิดขณะดำน้ำอยู่นั้นน่ะ ก็คือเห็นตัวเองต้องจบชีวิตลงแบบในกรณีที่หนึ่ง มาเรียผมดำอยู่ในอ่างที่เต็มไปด้วยเลือด ตัดภาพมาเป็นมาเรียที่นั่งอยู่ในห้องพร้อมกับถือกรรไกรอยู่ ซึ่งตอนนั้นมาเรียไม่ได้ตัดสินใจลงมือฆ่าตัวตาย และตอนนั้นก็ไม่มีMAMAMOO มากดกริ่งหน้าห้องด้วย แต่เป็นอะไรบางอย่างที่คลืบคลานเข้ามาหามาเรียแทน และจับมาเรียมาปล่อยที่ไหนก็ไม่รู้ หรือจริงๆแล้วทั้ง teaser นั่นน่ะคือนิมิตที่มาเรียผมแดงใต้น้ำเห็น ซึ่งเราก็ไม่อาจรู้ได้ จนถึงตอนนี้ความเป็นไปได้ของคัมแบ็คครั้งใหม่ อาจจะเป็นไปได้ในสองแนวทางก็คือ หนึ่ง มันคือการขยายความว่ามาเรียผมแดงในเส้นเรื่องที่สองอ่ะมีต้นกำเนิดอย่างไร หรือในกรณีที่สองในแนวทางที่สองก็คือเป็นเส้นเรื่องใหม่เลยเส้นเรื่องที่สี่ไม่ใช่มาเรียผมแดงแล้วก็ไม่ใช่มาเรียผมดำด้วย ซึ่งส่วนตัวคิดว่าน่าจะเป็นแบบที่สองมากกว่า เพราะว่าช่วงนี้ฮวาซาไม่ได้ย้อมผมสีแดงเลยจะกลับไปถ่ายเรื่องราวต้นกำเนิดของมาเรียผมแดงก็คงจะไม่ใช่ และในแคปชั่นโพสต์ของฮวาซาเองใน ไอ จี ก็คือแคปชั่นที่ว่า at last the beginning ซึ่งก็คือเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวใหม่มากกว่า ก็ต้องรอดูตัวอย่างต่อๆไปของคัมแบ็คครั้งนี้ ว่าจะมีข้อมูลอะไรใหม่ๆมาให้เราวิเคราะห์เพิ่มเติมอีกบ้าง ส่วนวันนี้ก็ลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ
Oh Maria, why don't you love yourself? There's a thorn on your back. No one here, nobody here. Why don't you love yourself? Keep a smile on your face. No one here, nobody.